อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล กับเติมทิพย์ปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวฮาลาล เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นผักบุ้ง หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากค่ะ จากนั้นหั่นหัวไชเท้าเป็นแว่นๆ เสร็จแล้วตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่รากผักชี กระเทียมทุบ แล้วก็พริกไทยดำทุบค่ะ ใส่หัวไชเท้าที่หั่นไว้เมื่อกี้ลงไป วันนี้แอดเลือกใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเข้มข้นแบบน้ำใสของเติมทิพย์นะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวของเติมทิพย์จะมีรสชาติที่เข้มข้นและก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ในน้ำก๋วยเตี๋ยวหนึ่งซองสามารถปรุงซุปได้ประมาณห้าสิบชามเลยนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ตามด้วยลูกชิ้นปลาเส้น จากนั้นก็ต้มต่อให้ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นปลาเส้นสุกค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวจนกลิ่นหอมแล้วก็น้ำซุปหวานธรรมชาติค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำไก่สับมาลวกให้สุกค่ะ พอสุกได้ที่แล้วก็มาปรุงน้ำต้มยำค่ะ ใส่ไก่สับลงไป ตามด้วยถั่วลิสงป่น พริกป่น กุ้งแห้งฝอย พริกเผา และที่ขาดไม่ได้ ใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์รสต้มยำ จะมีรสชาติจัดจ้าน หอมเครื่องต้มยำมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวของเติมทิพย์ น้ำมะนาวจะมีกลิ่นหอม รสเปรี้ยวเหมือนมะนาวสดแท้ๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา นมข้นจืด แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วนำกุ้งมาลวกให้สุกค่ะ ต่อด้วยปลาหมึก พอลวกปลาหมึกเสร็จแล้ว ลวกผักบุ้ง แล้วก็ลวกเส้นบะหมี่ค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่ไข่นะคะ พอลวกเส้นบะหมี่สุกได้ที่แล้วก็นำเส้นบะหมี่มาใส่ถ้วย ใส่กระเทียมเจียวลงไป ใส่ผักบุ้งลงไป ใส่ลูกชิ้นปลาเส้น ลูกชิ้นปลา กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกนะคะ จากนั้นก็ราดน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำลงไปค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล รสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มกลมกล่อม น้ำซุปก็เข้มข้นอร่อยกำลังดีเลยค่ะ เติมทิพย์ปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวฮาลาล อร่อยมั่นใจใช้เติมทิพย์ สามารถหาซื้อสินค้าเติมทิพย์ได้แล้วที่ร้านค้า และร้านสะดวกซื้อรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป และช่องทางออนไลน์นะคะ